สวัสดีครับ พบกับเรากันอีกแล้วนะครับ กับการวิเคราะห์ทองคำคู่เงินแล้วก็คริปโตกันเนาะเรามาอัปเดตจากเมื่อวานกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมอ่ามาเริ่มกันที่ทองคำกันคู่แรกเนาะสรุปแล้วเมื่อวานนะครับผม ราคาทองคำได้สามารถอ่ายังเป็น downtrend ได้อยู่เนาะวิ่ง downtrend สั้นๆ ก็คือ downtrend สั้นๆอย่างนี้ปั๊บปั๊บปั๊บสุดท้ายทะลุ demand zone อันเล็กไปได้งั้นจุดนี้ถูกทำลายไปแล้ว ผมขอลบทิ้งไปเลยนะครับ จุดที่ สอง มีแววก็เหมือนจะน่าจะเบรกได้นะครับ น่าจะเบรกได้ แต่ว่ารอดูไปก่อนว่า จะย่อขึ้นไปได้ไหม เพราะว่าแท่งต่อไปก็ดันเขียวกลับขึ้นมา อันนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันว่าจะขึ้นไป แต่ดูจากลักษณะของราคาที่วิ่งกันอย่างนี้เนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยมีแรง ไม่ค่อยมีแรงส่งกลับเท่าไหร่นะครับในโซนเนี่ย ผมเลยมองว่ามีโอกาสที่จะโดนเบรกลงไปเหมือนกันนะครับ อ่า อย่างเงี้ย ถ้าถ้าโซน ถ้าเข้าโซนแล้วลงได้ ถ้าเข้าโซนแล้วออกได้เลยเนี่ย มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ที่แตะแล้วลงมาเลยนะครับ หรือยังไง หรือการสร้างเบสปึ๊บปึ๊บแล้วค่อยไปต่อเลยอะไรอย่างเงี้ย มันจะดูดีกว่านะครับ แต่การที่ค่อนข้างที่เป็นจากการก็คือลงมาถึงโซนและแต่ว่าสร้างเบสนานๆนะครับ ก็คือมีหลายๆแท่งหน่อย ปั๊บปั๊บปั๊บอ่า sideway ในกรอบในกรอบโซนอย่างเงี้ย มีโอกาสที่จะเบรกไปในทางที่มันมาอยู่แล้ว ก็คือตอนเนี้ยมันกำลังทำ downtrend อยู่นะครับ มีโอกาสที่มันจะเบรกลง downtrend อยู่เหมือนกันนะครับผมถ้ามันไม่ดีดกลับขึ้นเลยในเร็วๆนี้ ก็อยากให้ระวังในโซนนี้ด้วยละกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้านะครับ ให้ไปรอเข้าในโซนใหญ่เลยก็ได้นะครับอ่าให้ไปรอเข้าในโซนใหญ่เลยก็ได้เนาะโอเคนะครับ ทองคำตอนนี้ ในโซนเล็กก็น่าจะยังเล่นได้กันอยู่เนาะอ่าเราก็รอกันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับ time frame ใหญ่นะครับ โอ้เราก็รอกันมานานแหละ สรุปก็คือวิ่งในกรอบกันอย่างนี้มานานมากเลยนะครับ เป็นอาทิตย์ สอง อาทิตย์แหละเนาะยังไม่ถึงโซนที่เราวางไว้สักทีนะครับ ก็คงต้องรอกันต่อไปนะครับสำหรับใครที่รอในโซนใหญ่เนาะตอนนี้ก็เล่นในกรอบโซนเล็กไปก่อนนะครับผมมีจุดให้เราได้เล่นอยู่เรื่อยๆแน่นอนครับ จุดแนวต้านตรงนี้ก็เป็นจุดที่เล่นได้นะ อ่าตรงเส้นสีม่วงเลยนะครับผม ก็ ค่อยๆเล่นได้นะครับ เราวางแผนทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นไปเนาะ โอเคนะครับ จุดตรงนี้ไม่โอเคแล้วเนาะดังนั้น ผมจะวางไว้อย่างนี้ก่อนละกัน แต่ผมขอลบเส้น trend line ทิ้งก่อนเนาะอ่าจะได้ดูไม่มึนงง อะไรมากนะครับ โอเค เนาะ ขออนุญาตไปต่อในคู่อื่นเลยละกันสำหรับทองคำในตอนนี้นะครับเล่นเป็น day trade และก็เล่นในกรอบจะปลอดภัยกว่านะครับผมสำหรับใครที่รอในโซนใหญ่ก็คงต้องรอไปก่อนเนาะซึ่งตอนนี้มันยังวิ่งไม่ถึงเลยสักที เพราะว่ายังอยู่ในกรอบอยู่เหมือนเดิมนะครับผมโอเคเราไปต่อกันในคู่ อี ยู กันเลยนะครับ คู่ อี ยู เป็นยังไงบ้าง โอเค สวยงาม สวยงามเลยนะครับ สวยงามมากเนาะเพราะอะไร เพราะว่ามาตามแผนเราเรียบร้อยแล้วนะครับ อี ยู ขึ้นมาถึงในโซนที่เราต้องการแล้วนะครับ ขึ้นมาถึง supply zone ที่เราต้องการแล้ว แล้วก็ลงมาให้เราเรียบร้อยแล้ว สรุปกำไรไปตอนนี้ แปดร้อย กว่าจุดแล้วนะครับผม โอเค ตอนนี้เรา run ต่อได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า ราคานะครับได้เบรกทะลุ low ตรงนี้แล้วนะครับ เบรกทะลุ low ตรงนี้ แต่มันยังเป็นการเบรกที่ผมมองว่ายังไม่ ยังไม่สมบูรณ์ชัดเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยากให้มัน เบรกแล้ว clean จริงๆเนาะ ก็คือเบรกแบบ เต็มที่เลย แท่งต่อไปควรจะปิดแท่งแดงด้วยนะครับ แท่งต่อไปควรจะปิดแท่งแดงด้วย เนาะ แต่ถ้าเกิดการย่อขึ้นไปแล้วไม่สามารถกลืนกินแท่งแดงก่อนหน้าได้นะครับ แล้วแท่งต่อไปก็มีโอกาสที่จะเบรกเป็นแท่ง imbalance ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ โอเคครับผม เรามาต่อกันในคู่ของ จี ยู กันเลยนะครับ อี ยู เราไปตามแผนได้แล้วเราก็ปล่อยเลยนะครับสำหรับคู่ จี ยู นะครับผม คู่ จี ยู เนาะ ตอนนี้นะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ คู่ จี ยู โอเค ยังไม่ไปไหนเนาะคู่สำหรับคู่ จี ยู นะครับ ยังไม่ไปไหน ยังอยู่ในสามยังอยู่ในแรงของโซนหนึ่งนะที่ยังประคองได้ ซึ่งตอนนี้เราก็รอได้นะครับ รอได้ รอได้ในโซนหนึ่งนะครับ หรือโซนสองก็ได้นะครับ แล้วก็ไป ที พี ข้างบน นะครับ แต่ถ้าไม่ถึงโซนหนึ่งโซนสองแล้วขึ้นไปข้างบนเลย เราก็รอข้างบนเลยนะครับสำหรับ จี ยู นะครับผมยังเป็นแผนเดิมนะ จี ยู ยังเป็นแผนเดิมอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผม ต่อไปสำหรับ ยู เอส ดี แคด เป็นยังไงกันบ้างเนาะ โอเค ยู เอส ดี แคด นะครับ เกิดการย่อขึ้นไปแล้วนะครับ ย่อกลับขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เนาะ อ่า ขอตีเทนแป๊บหนึ่งนะครับ ขอตีเทนแป๊บหนึ่งอ่า ตีเทนปั๊บ อ่าทอน ราคาเนี่ยได้ออกข้างทะลุเทนออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ pattern คล้ายๆจะเป็น Head and Shoulder ได้นะครับ ในจุดตรงนี้ลุ้นกันต่อนะครับว่าจะสามารถลงได้ต่อหรือไม่เนาะก็คือตอนนี้เบรกลงมาแล้วรอการย่อแล้วลงต่อนะครับ เป็น downtrend นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ทำเป็น downtrend เนาะเราก็รอต่อไปนะครับ ผมอย่าลืมกันทุนด้วยนะครับ สำหรับ UCAD แป๊บนึง นะครับผม ต่อไป GCAD นะครับผม GCAD GCAD โอเค ถึงโซนที่เรารอแล้วเนาะก็คือ demand zone ตรงนี้นะครับ เราสามารถเข้าตรงนี้ได้เนาะกลางทาง แต่ควรเข้าเบาๆนะครับ เผื่อไว้ในโซนที่มันด้านล่างด้วยนะครับ ถ้า ตรงนี้นะครับ ก็เป็นไปตามแผนเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะก็คือถ้าได้เข้าตรงนี้แล้วเราก็ปล่อย run ไปจนถึงด้านบนเลยนะครับ จุด ที พี แรกจุด ที พี แรกของเราคือ high เดิมนะครับ จุด ที พี สอง ก็คือโซนด้านบนเลยนะครับสำหรับ GCAD นะครับ ซึ่งแผนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักเนาะสำหรับ GCAD นะครับผม รอก็คือ follow ตามเทรนไปก่อนนะครับ แล้วก็รอนะครับสำหรับ เอ็น แซด ดี แคท เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สรุปแล้วนะครับเป็นไป ไม่ได้เป็นไปตามด้านบนเนาะที่เราคุยกันไว้ว่ามัน มันจะสามารถ follow เป็นเทรนได้ไหมสรุปแล้วเป็นเทรนไม่ได้นะครับ สรุปแล้วเป็นเทรนไม่ได้ ยังเป็นอิทธิพลของเทรนใหญ่ก็คือ downtrend อยู่นั่นเอง ซึ่งตรงนี้มันไม่สวยงามแล้วนะครับ มันไม่สวยงามเบรกทะลุตรงนี้ได้นะครับ ก็ ตรงนี้จะเป็นกลายเป็นอะไรจุดที่ถ้าขึ้นมา retest เราก็ follow sell ตามได้นั่นเองนะครับผม แต่รอไปก่อนนะ สำหรับ เอ็น แซด ดี แคท รอไปก่อนนะครับผม รอ follow sell ตามนั่นเองนะครับ โอเค ตัดกลับมาที่ btc กันบ้างครับผม btc คู่สุดท้ายของเราเป็นยังไงกันบ้างเนาะ แอบ ตอนนี้ btc ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ปั๊บ ปั๊บ จุยเทนเรียบร้อยเนาะ ดูซิว่า อุ้ยแป๊บหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บโอเค บี ซี คู่สุดท้ายของเราเนาะในวันนี้นะครับผม โอเค ยังอยู่ในอิทธิพลของ uptrend อยู่นะครับยังอิทธิพลของ uptrend อยู่เนาะซึ่งมันก็คือการย่อเล็กของ time frame ใหญ่นั่นเองนะครับ มันก็ยังเป็นลักษณะการย่อของ time frame ใหญ่เฉยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมยังมองว่า ราคายังเล่นได้อยู่นะครับสำหรับใครที่ได้เข้าไว้ในโซนตั้งแต่ด้านล่างของเรานะครับ ก็แบ่งเก็บบ้างนะครับ อย่าลืมปิดแบ่งเก็บกำไรไปบ้างนะครับ แล้วค่อยถือต่อได้นะครับ ถึงตอนนี้คือถึง ที พี หนึ่ง ที่เรามองไปแล้วเนาะ รอลุ้น ที พี สอง ที พี สาม กันนะครับ ส่วน side sell ในตอนนี้ยังยังรอก่อนนะครับ ซึ่งถ้าจะ sell ได้ก็ sell ในจุดที่เป็น ที พี ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็ลงมาจาก ที พี หนึ่ง แล้ว ถ้าจะ sell ตอนนี้มันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อาร์ อาร์ มันเสี่ยงนะครับ ไปรอตอนที่มันอยู่ ที พี สอง ก็ได้นะครับผม อาร์ อาร์ จะได้น้อยกว่านะครับ ก็คือลดความเสี่ยงในการเล่นนั่นเองนะครับสำหรับ Bitcoin ก็คือแผนยังอยู่ในแผนเดิมเนาะ ถ้าใครอยาก sell sell ตามจุด ที พี แต่รอให้มันไปถึงจุด ที พี ก่อนค่อย sell นะครับ ส่วนใครได้ buy ก็ถือต่อตามแผนของเราเลยนะครับ ตาม ที พี ของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงมีแผนไว้เพียงเท่านี้ในการอัปเดตของวันนี้นะครับผมไว้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อในวันพรุ่งนี้เนาะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่ดูเราดูคลิปของเราแล้วก็ติดตามคลิปของเรามาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ